สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้จะเน้นย้ำนิดนึงเพราะว่าพูดไม่ค่อยชัดช่วงนี้ <laughs> ติดพูดภาษาอีสานไปนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถที่เข้ามานะคะ ใหม่ล่าสุดช่วงประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วเนาะก็จะเห็นทางด้านหลังของนี้เลยนะนี่
SCANIA นะครับ บอกเลยว่ารถรถนี้มาเท่าไหร่นะ
มาแบบจุใจมาก ยี่สิบห้า คันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า คันก็จริงๆอะตั้งใจจะทำวิดีโอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่พอดีแบบเมื่อวานฝนตกเนาะก็เลยไม่ได้ทำนะคะ
ใช่เมื่อวานฝนตกแรงมากเลย
แรงมาก ก็นะคะสำหรับรถชุดนี้นะคะ มาทั้งหมด ยี่สิบห้า คันเนาะก็นะตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ
สองคัน
สอง คัน สองคันจริงๆแบบมาเร็วแบบไปเร็วมากนะ
<laughs>
ใช้เวลาอยู่ประมาณ สาม วัน สาม วันไปนะคะ
เหลือสองคันนะสามหกนะ
เดี๋ยวจะพา สามหกศูนย์ ลืมบอกไปว่าแรงมันอยู่ที่สามร้อยหกสิบแรงนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ
สี่ร้อยสิบ
แรงอีก
นะ
สี่ คันนะ
เดี๋ยวพาไปดูที่หลังนะที่
ใช่ค่ะ
สี่คันนั้นนะเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาเดินชมบรรดารถที่ติดป้ายจองไปแล้วนะคะ นี่ทั้งหมดนี่เลย
นี่ก็ติดจองมาแล้ว
แต่ว่าคันนี้ยัง
ตั้งแต่วันแรกนะ
ตั้งแต่วันแรกเลย รถมาถึงปุ๊บ ลูกค้าลง เอ้ย ลูกค้าเข้า ติดป้ายจองปุ๊บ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 ทันทีเลยนะคะ คันนี้นะยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการจองใดๆนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังหารถอยู่เนาะเป็น
นี่สภาพได้เลยครับ
เอ่อสแกนเนียนะคะ สามร้อยหกสิบแรงที่เขาว่าเลยนะ ประหยัดน้ำมัน
ใช่ตัวประหยัดเลยตัวนี้
ตัวประหยัดน้ำมันนะคะ
ตัวตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะเกียร์ออปติคูดนะ
ค่ะ
เป็นเพลาเดียวยกล้อนะครับ
เป็นแหนบไหม
เป็นแหนบเพลาเดียวยกล้อนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ
มีอยู่สองคัน
นี่สภาพ
ฝั่งนี้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็ฝั่งฝั่งนู้นอีกหนึ่งคันนะ เดี๋ยวพาไปชม
ใช่ครับ นี่
รถทั้งหมดที่มานี่สภาพค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ สภาพไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก
ต่างกันแค่เอ่อ
ไม่เล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นหลักสี่แสนขึ้น
สี่แสนห้าแสนประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ ปนปนค่ากันไปเป็น
จริงๆมีสามหกศูนย์ประมาณยี่สิบเอ็ดคัน
อ่ะยี่สิบเอ็ดคัน
อีกสี่คันเนี่ยจะเป็นสี่หนึ่งศูนย์
ครับสี่หนึ่งศูนย์สี่คัน
ใช่
ลงมาได้ไงไม่รู้ <laughs> นี่ติดจองหมดแล้วนะตั้งแต่วันแรกลูกค้านี่เอาช่างศูนย์มาเช็คเลยนะ
เอามาเองเลย ซึ่งปกติก็อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ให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 ้ช่างศูนย์เข้ามาเนาะ แต่อันนี้ก็คือแบบลูกค้าแบบเขาเรียกว่าไง ลูกค้าเก่าเราเนาะ
ลูกค้าเก่าแล้วก็แกเอารถใหญ่ด้วย
แกชอบเล่นล็อตใหญ่นะคะ เจ้านี้ก็เลยจัดไปเลยทีเดียว เจ้าเดียวแบบ
สิบห้าคัน
เกือบ เกือบสิบห้าค่ะ
<laughs> นี่ครับนี่เรียงรายเต็มแถวเลยแทบจะไม่มีที่ที่จะเดินแล้วเนี่ยแน่นเยียดมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวพาเดินชมฝั่งนู้นมีหนึ่งคันเนาะที่ยังไม่ได้ขายนะคะ
นะครับ ใช่ มีคันนะ สภาพใกล้เคียงหมดเลย
ทะเบียนลง อ่ะ ทะเบียนมันก็จะ
ไล่เลี่ยกัน
หนึ่งหนึ่งสองห้าสามหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดที่ยังไม่ได้ขายนะ
ครับไล่เลี่ยกันหมดเลย นะ
ก็ฝั่งนี้นะคะ
นี่
ฝั่งนี้ก็จะมีหนึ่งคัน
หันหน้า
หนึ่งคันคือคันนี้นะ
ใช่ครับมีหนึ่งคันเดี๋ยวคันนี้คันเดียวแล้วก็นู่นหัวแถว
หัวแถว หัวแถวไปแล้ว
หัวแถวไปแล้วใช่ไหมอ๋อไปเมื่อกี้นี่เนาะ
ไปแล้วไปแล้ว จริงๆอะมันเหลือสามแต่เมื่อเช้าขายได้อีกหนึ่ง
อ่า
ขายได้อีกหนึ่งก็เลยเหลือสองนะคะ ส่วนคันนี้ก็
นี่สภาพนี่เลย
สภาพนี้แหละ
มันน่าจะโดน กระแทกนิดนึงนะ
กระแทกนิดหน่อย
มีพวก
ทำได้ทำได้
กันชนแล้วก็จังหน้าเนี่ยพวกบันไดนะ เนี่ยอะไรไม่มีครบนะนี่ราคานี้เก็บให้ได้นะ
ยังไม่แจ้งราคาเลย
อ้าวบอกราคาหน่อยดิมัน
ราคานะคะ ทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นตัว สามร้อยหกสิบ แรงรถ รถมันเป็นรถปี ห้าเก้า เนาะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ใช้เงินดาวน์ สองแสน ใช้ สามแสน พร้อมประกันเนาะ ส่งค่างวด อยู่ตกประมาณว่าช่วงนี้ต้องดูโพยว่าจะไม่ค่อยได้
อืม
ส่งค่างวดอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ สี่สิบแปด งวด สี่ปีเนาะ
สี่หมื่นห้ารถวิ่งอยู่สี่แสนห้าแสนโล
อืม
สภาพยังสวยนะ
ก็ถือว่า ถือว่าไม่เยอะ
อ่าไม่เยอะเนี่ย ดูกันชนอยู่ด้านล่างเนี่ยไม่ไม่โดนนะโดนแต่ด้านด้านด้านบนเนี่ย
เหมือนโดนมันนิดๆอะ
อ่าแต่ไม่ถึงด้านในนะ เปิดให้ดูเลย
เป็นแค่กันชนเฉยๆอะ
ใช่ ไม่ถึงด้านใน นะครับ อึ๊บนี่เปิดนี่แผง ไม่ได้ เดิมๆนะอันนี้น่าจะลากกันแรงนะ สลักขาดเลยแต่ยังมีด้านนี้ มีด้านนี้ให้ใช้อยู่ ข้างขวาให้ใช้อยู่นะครับ พวกนี้ซ่อมให้ได้เนาะ
เออเดี๋ยวยังไม่ได้ให้ดูภายในเลย เอาภายในคันนี้ละกันหลัก
อ่ะเอาคันที่ยังไม่ขายแล้วกัน
ๆ อ่าคันที่ยังไม่ได้ขายละกันเนาะดูภายใน
ใช่ดูภายใน พรบไม่ขาดเลยเนี่ย ปีหกสี่เลย
เชิญค่ะ
ปีหกสี่มิมิ
หกสี่ปีหน้านี่
ปีหน้า ยางนี่ก็ พอใช้ได้นะ
ยางเดิมติดรถ
อ่า ไม่น่าติดรถกว่าห้าแสนโลแล้ว
เลยไม่ติดหรอกห้าแสนแล้ว
<laughs>
ไม่ติดไม่น่าจะติดอ่ะ
อ่าไม่ติดแล้ว
เขาน่าจะเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วแหละ
นี่ครับ อ่ะดูเพจกัน P สามร้อยหกสิบแรงนะครับ หกคูณสอง ตัวนี้เป็นหัว หัวลากนะ M นี่ภายในครับ นี่เป็นเกียร์ออปติโค้ดนะครับ
คันนี้ไฟมันน่าจะติดอยู่ปะ
นี่สวยๆเลย นะ
มันมันหมุนได้ไหม หมุนดูหมุนดูไหม
เดี๋ยวลองดูว่าจะมี
มี
แบตเตอรี่หรือเปล่า เพราะแต่ละคันเราขับมานี่ก็ไม่มีไฟพ่วงมาหมดเลย
มีนิดนึงมั้ง
อ่ามีคันนี้มีครับ
มีนิดนึงแต่สตาร์ทไม่ได้นะ
คันนี้ห้าแสนห้าหมื่นกิโลนะครับ
ประมาณนี้ว่ารถส่วนใหญ่ที่เข้ามามันจะประมาณสี่แสนกลางๆกับห้าแสนกลางๆ
ลองลอง อืม เดี๋ยวลองลุ้นดูก่อนมันจะติดไหม
ไม่ติด
อ้าวเงียบกิ๊บเลยครับไปแล้วครับ <laughs> ไม่ติดแล้ว
ไม่ติด ติดแค่ให้ดูหน้าจอแค่นั้นแหละ
<laughs> นี่ครับสภาพ ปึ๊บ คอนโซลบนยังสวยเหมือนเดิมนะครับ อ่าไฟไฟมัน ติด ที่นอนมีครบนะครับ สภาพ สวยนะเบาะคันนี้ยังไม่ขาดนะเบาะเดิมครับ เบาะคนนั่ง ราคานี้เราเก็บงาน
เก็บงานให้ก็ได้
อ่าเก็บงานให้นะครับ
เก็บงานให้ให้สวยงามแหละแต่ว่ายางเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะลูกค้าจะเปลี่ยนยางทั้งหมดเลยไหมนะคะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนยางก็อาจจะเพิ่มเข้ามาเป็นเส้นๆไปละกัน
อ่า หลักๆเป็นพวกเช็คไฟแอร์ฟิล์ม
ค่ะสีหัวพ่นสีกระทะล้อเก็บความสวยงามทั่วไปนะคะ
พวก อ่า อะไรที่ไม่ครบพวกซุ้มลุงซุ้มล้ออะไรพวกเนี้ย
อ่ะ
เก็บให้ได้
เก็บให้
นะครับ
เก็บให้สวยงามมันแหละเอาง่ายๆเลย
นะราคานี้ไม่ได้เปลี่ยนยาง ของเหลวไม่ได้ทำให้นะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ราคานี้นะนี่ติดจองไปแล้ว ทั้งแถวเลย
ทั้งแถว
ทั้งแถวเลยเนี่ย คันข้างหน้าก็ไปแล้ว งั้นไปว่าตัวนี้เหลือสองคันนะสามหกศูนย์
สองสองค่ะ
ตั้งแต่ขายหัวลากมาสแกนเนีย ล็อตนี้ใหญ่ที่สุดนะครับที่เอามาขาย
คันนี้ติดจองไปแล้ว
นี่จองมาแล้วนะครับ
แต่เหมือนเหมือนเหมือนเขาออก แต่ว่าข้างในติดเขามาจองแล้วไว้อยู่
ขายจน ลืมลืมหลงหลงแล้วตัวนี้ ว่าคันไหนขายแล้วไม่ขายแล้วลืมหมดแล้ว
ว่ามันส่วนใหญ่ขายไปหมดแล้วไง
อ่านี่สองเจ็ดยังอยู่นะจ๊ะ
สองเจ็ดนะตอนนี้นะคะก็จะเหลืออยู่ประมาณสามถึงสี่คันเนาะแล้วก็มีสามยี่เหลืออยู่หนึ่งคันนะคะ
หนึ่งคันนะครับ
สามยี่รู้สึกว่าพี่เอาไปเก็บงานแล้วใช่ปะ
ใช่ไปเก็บงานรอแล้ว
เก็บงานนะคะเพื่อความสวยงามให้ดูแบบเป็นตัวอย่างละกัน
นะนี่หันหน้าใส่กันกับสแกนเนียเลย นะครับราคาเท่าไหร่นะสองเจ็ด
ถ้าหัวเดี่ยวนะคะหัวเดี่ยวสองเจ็ดอยู่ที่เก้าแสนห้าหมื่นบาท
ราคานี้เราก็เก็บงานให้แบบเดิมๆเนาะ
สวยงามแต่มีตัวอย่างนะนี่
มาทำไปดูตัวอย่าง อันนี้คือยังยังไม่ขึ้นป้ายจองคือยังไม่ยังไม่ได้ขายนะ
ยังไม่ได้ขาย
คันไหนที่ขึ้นป้ายจองเรา ขายแล้วนะ
อันนี้ไม่ต้องตกใจ
อันนี้คือการฝน
กันฝนไว้ก่อน
กระจกใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องมาไล่เก็บอีกทีนะ
นี่นี่คันนี้เก็บมาแล้วเบื้องต้น
อ่ะตัวนี้ตัวอย่างแล้วกันตัวนี้ นี่ครับ เก็บให้เดิมที่สุดนะภายนอก ส่วนมากเป็นพวกสติ๊กเกอร์นะ สติ๊กเกอร์ที่ลอกออกจาก เอ่อหัวนะมันจะลอกมันกินสีด้วย
อืมลองขาดอะเนาะ
เลยก็เลย ไม่ขาดแล้วเราทำสีใหม่ให้เลยนะ นี่ใส่ตัวต่อใช้ล่างให้นิดนึงนะ สติ๊กเกอร์นี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เพราะว่าติดของของเดิมมามันมันมันซีดนะ
ใหม่ทั้งหมด ซีดหมดแล้ว
มันลอกหมดเลยนะ
อันนี้ก็คือ
แล้วก็ อ่าพ่นสีกระทะล้อ
ยางเดิมนะยางเดิมแต่ว่าพ่นสีกระทะล้อให้
อ่าเก็บด้านหลังให้
ก็ เก็บสนิม
สนุงสนิมนะพ่นสีดำ นะครับสติ๊กเกอร์ติดใหม่นะเพราะว่าเขาติดมาผิดรุ่นนะ
ติดสามยี่มาให้
ติดตามที่แต่รถมันสองเจ็ดนะ นี่ครับ
อันนี้คือสภาพแบบว่าเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ส่วนคันนี้ก็เลยพวกไปเช็คไฟแอร์ฟิล์มพวกนี้เพราะมาแต่ละคันนี่ก็ แอร์ไม่เย็นไฟกับ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ไล่เก็บทั้งหมดเลยแหละ
อ่าใช่ครับอะไรเก็บให้ข้างในพร้อมวิ่งนะแต่ของเหลวไม่ทำให้นะครับ
มา ใช่
นี่ยังอีกแถวหนึ่ง
นี่แถวนี้แถวนี้
แถวนี้ยังเหลือจองอยู่ประมาณ
หนึ่งสองประมาณ สองสามสี่สี่
อ่าสี่คันนะสี่คันนี่ครับ นี่
สี่คันนะคะ
สี่คัน หัวลากสองเจ็ดแล้วก็สามยี่มีหนึ่งคันมาดูล็อตสุดท้ายที่เข้ามาวันนี้
ล็อตเดียวกันกับยี่สิบห้าคันนะแต่ว่ามี สี่หนึ่งศูนย์โผล่มาสี่คันนะคะ
ครับ ตัวนี้เหมือนกัน เป็น เป็นเพลาเดียวยกล้อได้นะครับ เป็นเกียร์ออปติคุสเหมือนกันนะครับ เลขไมล์ไล่เลี่ยกันเลยสี่แสนห้าแสนโล
ประมาณ
ครับแต่ราคาไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
<laughs> อ่ะดูครับ ตัวนั้น cab เหมือนกันนะ cab นี่ครับเห็นไหม ซี พี สิบเก้า เอ็น
เออมันไอมีมีมีหัวใหญ่กว่านี้มันใช้เป็นซี
มี
พี อะไรนะ
จำไม่ได้เหมือนกันต้องไปดูแคตตาล็อกนะ
อ๋อ
ถ้าหัวใหญ่สุดไม่ได้เป็นน่าเป็น Topline ปะ Topline สักกันเนี้ย นี่ สภาพใกล้เคียงไอ้ไล่เลี่ยกันนะ ราคาเราเท่าไหร่นะตัวนี้
ราคาที่เปิดไว้อยู่รถปีห้าเก้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าราคาที่เปิดไว้ก็ประมาณสองล้านกับอีกห้าหมื่นบาทเนาะ
อืม
ดาวสองแสนใช้สามแสนพร้อมประกันเหมือนกันส่งค่างวดอยู่ประมาณห้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ
แต่ราคาทุกคันที่เรา
ที่เราแจ้งไปก็คือสามารถมาคุย
ตั้งนะ
คุยกันได้ที่
หน้าเต็นท์อย่างเดียว
เต็นท์เช็คแชมป์เท่านั้น
นะครับหน้าเต็นท์อย่างเดียวนะ
นะคะ
มาดูรถถูกใจราคามาคุยกัน
คุยกัน
มามาพาไปเดินดูสภาพแต่ละคัน
พี่พาดูข้างในค่ะเนี่ย
อ่ะไปดูคันไหนก็ได้เอาตัวอย่างทีละเนาะเดินเดินขึ้นทุกคันมันคงไม่ไหว
เอาตัวอย่างแล้วกัน
เยอะเหลือเกิน ไอ้คันนี้เบาะขาดน้ำเบาะขาด แต่ถ้าหุ้มให้ใหม่นี่ก็คงไม่ใช่ ไม่ไม่เหมือน
มันจะมันจะไม่สวยนะ
อาจจะไม่เหมือนมากเลย นี่ครับข้างข้างบนนะ เราทำความสะอาดอยู่ครับ
แล้วแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากให้แอปให้ก็ทำได้
ได้ได้ไม่มีปัญหาตัวนี้
ทำได้นะคะ
อืมสี่หนึ่งศูนย์นะ โลโก้หายไปซะแล้ว โลโก้นึกพิฟฟินหาย <laughs> นี่แล้วก็มีคันนี้นะครับ สี่คันนี้เลย โลโก้ก็หายหมดเลยเออมีราคาตัวนี้ ถ้าจำผิดซื้อศูนย์ประมาณสองพันห้าไหม อย่างแพงกับโลโก้ตัวนี้
เออหายหายหายไปหมดเลยอ่ะสี่หนึ่งศูนย์อ่ะ
อ่า
มีคันนี้คันเดียว
ที่ไม่หายในคันนี้ อันนี้ก็โดน ไม่โดนกระแทกกระจังนิดนึงนะพวกนี้เก็บให้ได้นะนี่ครับ มองเห็นกันแบบ ด้านล่างนี่เดิมๆนะ นี่ครับสภาพไปสวยเลย สองล้านห้าหมื่นนะครับ
ใช่
มีอยู่สี่คันให้เลือก เลขไมล์ปนๆกันไป
วนๆไป
แต่ยังไม่ติดจองนะมีสี่คัน
อยู่ ใช่มีอยู่สี่คันยังไม่ได้ติดจองนะคะสี่หนึ่งศูนย์เนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่หารถพร้อมที่จะเอาไปวิ่งงานเนาะก็สามารถแวะมาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าไงนะที่เนี่ย จะมีรถหัวลากให้ได้เลือกชมเยอะที่สุดในบรรดาแต่ละสาขาเนาะ
ประมาณ
ถ้าสนใจอะไรยังไงถ้าโทรมาหาแบมก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าโทรหาพี่ทิพย์ก่อนก็ได้สอบถามข้อมูลก่อนเนาะหรือไม่ก็ถ้าอ่าอยู่ไม่ไกลนะคะ ก็มาได้เลย หรือถ้าอยากมาก็คือเข้า Google Map มาได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าบจกเช็คแชมป์มอเตอร์ครับ
มีหัวลากให้เลือกเกือบร้อยคันตอนนี้นะ
เยอะเยอะ เยอะตอนนี้เยอะมาก
นะครับ มีมีประมาณเท่านี้นะ
ก็
รถที่เข้ามาใหม่ในคลิปนี้นะครับ
ใช่ ในคลิปนี้มีแค่นี้
อ่า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาตัวขอตัวลาไปก่อน
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
อืม